กราบสวัสดี FC สู่ผู้ทุกคนครับวันนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านโป่งนะครับอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับบั้งที่หนึ่งโควิดเบิกฟ้านะครับยี่สิบ สี่สิบได้สองร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สองนะครับแสนสิรินะครับสามสิบ หกสิบห้าได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่สาม ชนะทิพย์นะครับ สร้างถอนนะครับได้สองร้อยเจ็ดสิบห้ามีเจ้ามีแพ้นะครับราคาน่าจะหลุดลงนะครับสร้างกะถอนนะครับ ลุงหลอดก็บ่ได้ไปนะครับ บั้งที่สี่นะครับปอธนวัฒน์นะครับสิบ สี่สิบนะครับแตกในนะครับผมเจ้านะครับแตกค่าฐานนะครับบั้งที่ห้าเคยวังหินนะครับยี่สิบห้า หกสิบนะครับได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หก พี เค Galaxy นะครับบวกโดมออนซอนดากนะครับสามสิบ เจ็ดสิบได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนเจ้านะครับผมมาหลอดโตไปนะ บั้งที่เจ็ด ตั้งเกิดมาเฮงนะครับยี่สิบ ห้าสิบได้สี่ร้อยสิบคะแนนหวานเจี๊ยบนี่น่าจะเข้าในนามของเจไก่สังลุยนะครับคันลุงหลอดจำบ่ผิดตั้งเกิดมาเฮงนี่นะครับ บั้งที่แปดโกแก่นะครับเพียงยี่สิบนะครับได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เก้านะครับพ่อนกฮูกตาโต้นะครับสามสิบห้า หกสิบห้าได้สองร้อยเก้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบนะครับอเฉลิมพลนะครับสี่สิบ แปดสิบห้าราคาก็สูงครับแตกตุ้มนะครับแตกในนะครับเจ้านะครับบั้งที่สิบเอ็ดเทพทับหลวงนะครับสิบ สี่สิบได้สองร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสองทองภักดีนะครับสี่สิบ แปดสิบห้าได้สามร้อยห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสามนะครับดงบังยุคใหม่นะครับ สี่สิบ แปดสิบห้าได้สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สิบสี่นะครับ ดาวดวงใหม่นะครับสี่สิบ เจ็ดสิบโอ้ราคาสูงนะครับดาวดวงใหม่สำหรับดาวดวงใหม่แล้วแต่ราคาใดก็เอาบ่อยู่นะครับได้สามร้อยเก้าสิบห้าคะแนนนะครับหวานเจี๊ยบนะครับขาดสี่ร้อยอยู่ห้าวินะครับอืมนะบั้งที่สิบห้านะครับจอเจริญสุขนะครับสี่สิบ เจ็ดสิบนะครับราคาพอเหมาะพอเจาะนะครับได้สี่ร้อยห้าสิบสามคะแนนผ่านหวานจ้วยเลยนะครับโอ้โหผ่านแบบหวานจ้วยใบเขากินแรงได้เลยนะครับบั้งที่สิบหกแมวหลวงนะครับแมวหลวงบวกสุชาติการช่างนะครับความชอบส่วนตัวลุงหลอดนะครับสามสิบห้า หกสิบนะครับได้สองร้อยหกสิบนะครับผมหาอีกเป็นร้อยจักสี่หาใส่แพ้เลยนะครับผมบั้งที่สิบเจ็ดใช่จะลาจรนะครับยี่สิบ ห้าสิบนะครับโอ้ราคานี่ครับเป็นตะผ่านนะครับแต่กับบ่ผ่านนะครับได้สามร้อยสี่สิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สิบแปดนะครับซอแท็กเตอร์นะครับเพียงสามสิบนะครับได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับโอ้ราคาต่ำๆว่าเป็นสีเอาโหลดนะครับว่าเป็นขอได้ปานนั้นก็ยังบ่ผ่านอยู่นะครับโอ้เสียดายนะครับผมบั้งที่สิบเก้านะครับสราชวงศ์นะครับสี่สิบ เจ็ดสิบนะครับได้สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยนะครับบั้งที่ยี่สิบเบนซ์นำชัยนะครับสี่สิบ เจ็ดสิบนะครับได้สี่ ร้อยสิบสอง คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับส่งทางพี่น้องโดยเบนนำชัยนะครับ สี่ร้อยสิบสอง คะแนนนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับบั้งไฟผ่านแค่หาบังนะครับจังบักสังขายเป็ดเลยนะครับ